ผัดไทยทะเลค่ะเขาบอกได้เยอะและรสชาติอร่อย <laughs> กุ้งทางร้านเราตัวใหญ่แล้วก็เส้นผัดไทยเหนียวนุ่มค่ะสั่งของใหม่ทุกวันขายหมดทุกวัน น้ำจิ้มรสเด็ดทำเองจ้ะ3 รสค่ะเปรี้ยวหวานเค็ม ตอนนะคะร้านผัดไทยหอยทอดเจริญรัถ 28 จ้า เส้นมันนุ่มเส้นมันผัดไม่ขาดอ่ะผัดไม่เละเส้นจันทร์15 โลเส้นนั้นประมาณ2 โล จิ้มผัดไทยอย่างหนึ่งหอยทอดอีกอย่างหนึ่งมัน2 อย่าง3 รสค่ะเปรี้ยวหวานเค็ม มันกินแล้วมันเหนียวนุ่มอร่อย <laughs> มีทะเลทอดแล้วก็หอยทอดแล้วก็ทำพวกเกาเหลาก็ได้เกาเหลาทะเลแบบไร้เส้นอ่ะ วัตถุดิบสดสั่งของใหม่ทุกวันขายหมดทุกวัน ผัดไทยเผ็ดเปรี้ยวหวานจ้ะน้ำซอส3 รสเปรี้ยวหวานเค็มน้ำผัดไทยทำเองค่ะกุ้งทางร้านเราตัวใหญ่แล้วก็เส้นผัดไทยเหนียวนุ่มค่ะ ไทยกุ้งสดผัดไทยทะเลผัดไทยธรรมดาวุ้นเส้นกุ้งสดวุ้นเส้นทะเลแล้วก็หอยทอดทะเลทอดกุ้งทอดปลาหมึกทอดจ้ะธรรมดาก็ประมาณ 50-60 พวกใส่ทะเลอ่ะ80-100 พวกทะเลทอดหอยทอดน้ำจิ้มรสเด็ดทำเองจ้ะ ไข่มันประมาณ5 ถาดบางที 50-30 นะประมาณ180 จานค่ะวันหนึ่งต่อวันนะ ตอนเที่ยงคนจะเยอะถึงเก็บร้านเลยอ่ะมีลูกค้ายืนรอเราขายถึง 2 ทุ่มครึ่งหมดไม่หมดก็เก็บ ส่วนมากจะพาหน้าเดิมเขาบอกได้เยอะและรสชาติอร่อย <laughs> คนกินเขาจะไปชิมทุกร้านแหละร้านไหนมันอร่อยเขาก็จะกลับมา ฝากร้านผัดไทยหอยทอดเจริญรัถ 28 ด้วยนะคะหน้าถนนเจริญรัถ 28 เลยค่ะเปิดเวลา 11:30 นถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เบอร์โทร 0982760964 ค่ะเชิญชวนลูกค้านะใครผ่านไปผ่านมาก็มาชิมผัดไทยร้านเราได้ค่ะ